สวัสดีครับ ชื่อ Leonกฤตพรต บุญญมณีครับ
เออ
รับบทเป็นแจ็คธีรดลครับ ในเรื่องขอเป็นพระเอกในหัวใจพระเอก
เออแล้วพร้อมที่เออ
ก็วันนี้ผมมาบวงสรวงนะครับ อยู่ที่
เออ เออ
ยูเนียนมอลล์นะครับผม
เออ
ใครไม่มานี่ถือว่าพลาดมากเลยครับใช่พลาดสุดๆครับ
พลาดเหรอ
เพราะว่า
เออ
อดเจอผมแล้วก็อดเจอนักแสดงทุกๆคนด้วยนะครับ
เออ แล้วพร้อมที่จะเป็นหัวใจพระเอกให้กับแฟนๆแม่ๆไหมคะ
พร้อมครับพร้อมเสมอครับ
เป็นไงบ้างกับที่ต้องมารับบทเป็นบทนำเลย
ก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับ แล้วก็กดดันนิดหน่อยครับ แต่ว่าจะทำซีรีส์เรื่องนี้ให้ออกมาเต็มที่ที่สุด
เออ
แล้วก็สนุกที่สุด
เออจริง
ครับ ฝากแฟนๆแม่ๆด้วยนะครับฝากเอ็นดูผมด้วยนะครับ
ๆเออ เออเป็นไงบ้างเราเป็นคนพูดเก่งไหม
ก็ถ้า friendly ก็พูดเก่งครับ แต่ว่าถ้า
นี่
ถ้าแบบอยู่คนเดียวแล้วแบบไม่ค่อยสนิทอย่างนี้ก็จะเป็นคนเงียบๆครับ
อ่าวันนี้เราจะเรียกหม่ำหมีเข้าด้อมเราเราต้อง present ตัวเองหน่อยเรามีอะไรดีที่แบบจะทำให้หม่ำหมีต้องแบบมาอยู่ในด้อมของเรา
มีอะไรดีเหรอ อืม อยากรู้ก็ต้องมาดูเองอะ
แรงมากนะ จริงๆเป็นคนตลกไหมเป็นคนอารมณ์ดีไหมคะ
ใช่เป็นคนเป็นคนตลกเป็นคนขี้เล่นนะครับแล้วก็เป็นคนชอบแกล้ง
อื ม เป็นคนชอบเล่นด้วย
ใช่ ครับ
อย่าเล่นกับใจคนนะหนูเออ
อุ้ย
เอาไปไปไปต่อให้กูเลย
ไปตาม
เออเออเออได้ได้เจอแฟนคลับบ้างยัง
ก็เจอบ้างนะครับแฟนคลับก็น่ารักทุกคนเลยครับ
อือหือเป็นไง เออเราเป็นดาราแล้วเราเป็นดาราแล้ว
ใช่ <laughs>
เตรียมพร้อมกับการเป็นดารายังไงบ้าง
ก็ เรียนรู้ครับใช่ต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆครับ
อืม อือหือพร้อมนะพร้อมกับการเป็น
พร้อมครับพร้อม
อ่าฮะอ่ะอ้อนแม่แม่หน่อยอ้อนแม่แม่หน่อย
แม่ๆครับ
เอ อ
ฝาก ผมด้วยนะครับ ผมคนนี้นะครับ จะทำให้ดีที่สุดเท่าที่ผมคนนี้จะทำได้นะครับ
เออไว้ติดตามผมด้วยนะคะ
ใช่ครับติดตามผมด้วยนะครับ แล้วก็ติดตามทุกๆคนด้วย แล้วก็ฝากซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะครับผมขอเป็นพระเอกในหัวใจพระเอกครับ
นี่โอเคขอบคุณคร
ขอบคุณครับ
ับ